คอยกินไปแล้ว คำหนึ่ง <laughs> ปีใหม่แล้ว แต่เรายังเก่าอยู่เลยหน้าเรา
ปีใหม่นะใหม่
ปีใหม่หน้ายังเก่าเหมือนเดิมเลย
ไปล้างมือ
พี่น้อง ปีใหม่หน้ายังเก่าเหมือนเดิมไฟมันเป็นแบบนี้มันตก โอเค ปีใหม่เราเป็นคนใหม่ ที่ใช้อะไรกว่าเดิม ใส่กรอกต้มตุ๋นไข่พี่น้อง อันมีเปรี้ยวก็บอกเปรี้ยวสื่อมากคือกัน พอแตกต่างกันเลยว่าเราก็เทศแต่กันก่อน ไส้กรอกแบบเปิดออกมาแล้วแบบหอมมาก หอมหอมมาก สวัสดีปีใหม่นะครับใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อย ยังเป็นคนเดิมไหมนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เปลี่ยนแค่วันคนยังเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนแค่วันคนยังเหมือนเดิม อิ่มคักพี่น้องอันนี้ เคยไว้เฉยๆ เคยไว้ หมาอุ้ยไส้กรอก เมนูปีใหม่ไหมปีใหม่ก็อยู่ผู้เดียวจริงๆแหละพี่น้อง อยู่ที่ผู้ใดเนาะ เมื่อนี้อยู่คอนโดนี่ คอนโดที่ซื้อไว้แต่ไม่ได้บอกใคร เอาไว้แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำคอนโดอันเนี้ยซื้อนานแล้ว เอาไว้ให้แบบคำว่าอะไรนะแบบเวลาเราแบบหิวไงเราก็สั่งพิซซ่ามากินที่นี่
เป็นฮาเลม
เป็นฮาเลม คนเฮามันก็มีมุมมือแหละพี่น้อง มันจะเป็นคนดีปัญญาติคนน่ะนะเคยดีมาแล้วมันบ่เลิศก็เป็นบ้าแน่ปวงแน่ ติงตองแน่กับสนุกสนานกันไปชีวิตมันจะมีรสชาตินะพี่น้องคอนโดหลังเนี้ยซื้อไว้นานแล้ว ปกติก็มีโกกิมานอนมีอะไรมานอนแต่ว่า ถ้าวันไหนหิวก็จะมากินที่นี่ จะไม่ให้ใครเห็น ใช่อันนี้อย่าพูดอย่าบอกใครนะคือไม่งั้นอ่ะผมจะโดนทัวร์ลงว่าแบบผมเป็นคนแบบนี้แต่จริงๆแล้ว อันนี้มันมีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัว ปกติก็มีโกกีมามีน้ำตามาเอาผู้ชายมานอนแนงสีนะเราจะเล่าฟิวเล่า <laughs> เอ้า ผมซื้อไว้นานแล้วตั้งแต่ผมมาอยู่ขอนแก่นผมก็ซื้อไว้เลย แต่ส่วนมากนะผมจะมาตอนเฉพาะที่ผมแบบเหงาเงา จริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ อย่าบอกใครนะ เพราะว่ากลัวเป็นข่าวเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวมันจะเป็นเรื่องว่าแบบมีฮาเลมส่วนตัว จริงๆแล้วอ่ะโตเกียวผมไม่ค่อยได้อยู่หรอกผมมีคอนโดส่วนตัวอยู่แล้ว ผมก็ออกมาอยู่ กับกิ๊กบ้างอะไรบ้างตามภาษาผม เจ้าไก่ข่อยมีกิ๊กมีหยังแน่เจ้าเสียข่อยแข็งเกเรอยู่ผู้เดียวคือจังกัน สากกระเบียนนอนอยู่ที่นอนนี่สิมันกับบ่แม่นนะ หมูเจ้าก็ยังมีแฟนมีอย่างมีความครอบมีคนนอนกอดเจ้าเสียข่อยกอดผู้ใดอยู่นี่นะให้ข่อยกอดแน่พระผู้นี้เนี่ยลอยมากอดลอยนิดเนี่ยลอยน้อยก็ได้อยุดอก แต่คอนโดเนี้ย ไม่ได้มีใครเคยมาแม้กระทั่งผู้ติดตามก็ไม่มีใครมาจะมีแต่คนสำคัญที่ได้มาเท่านั้นอันนี้พูดตรงๆถ้าไม่ปีใหม่ก็ไม่กล้าพูดนะอันนี้ปีใหม่ก็เลยเลือกที่จะพูดอะไรมีความสุขเราพูดไปเถอะ อะไรนี่ อันนี้ไม่ได้ประกาศใช่ไหมพอนะ ไม่ผมพูดความจริงคือ FC อ่ะ ชอบเอาไปพูดต่อไงผมเลยบอกว่าอย่าพูดต่อนะอย่าบอกใครรู้กันแค่นี้ แค่นี้คือกี่คน รู้กันแค่นี้จริงๆผมขอร้องว่าอย่าแคปออกไปคนจะรู้ ว่าผมมีคอนโดแล้วเป็นฮาเลมส่วนตัว แม่บ้านก็ ปิดปากเดือนละ 2,000 ทำความสะอาดถ้าเห็นอะไรที่เป็นแบบตามถังขยะให้เก็บห้ามถ่ายรูป ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย รวนแค่นี้เอ้าพี่น้องคนเฮามันก็มีมุมสนุกแต่หมู่เจ้าก็ยังเซิ่งกันแหม ข่อยก็สิบ่อยากเซิ่งติบัดนี้นั่นเทื่อแต่ว่าข่อยก็บ่เซิ่งไงว่าข่อยทำมาทำโง่อยู่ แต่ว่าข่อยบ่สวดมนต์ข้ามปีดิ เพิ่นสิมาแอบเป็นอันสวดมนต์ข้ามปีอีหยังแล้วเบิ่งอันเฮ็ดซัวเบิดปีเดี๋ยวมาบานเพิ่นก็สิมีตาอยู่ตอนมือเดียวเพิ่นก็บ่ให้อภัยดอกทำเรื่อยๆทำบุญทำทานเราทำเรื่อยๆพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องปีใหม่อะไรเราทำอยู่เสมอบุญทำตลอดทำกับพ่อกับแม่ทำกับตัวเองดื่มน้ำให้สะอาดกินข้าวให้อร่อยเข้าใส่ชีวิตนี่คือบุญคืออยู่ที่ตัวเราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน เนาะถ้าเราไปเขาดาวเราไปสวดมนต์แต่ว่าจิตใจเรายังฟุ้งซ่านอยู่เราก็ไม่ได้บุญเราจะไปเหนื่อยเฉยๆ บุญที่แท้จริงต้องเริ่มจากตัวเราเองจากก้นบึ้งของเราก่อนเราจะได้บุญมากๆไม่อยากให้ไป เหนื่อยมากเหนื่อยมากอีหลีไม่ว่าล่ะสัมมาเลเปียเปียดกินเรามาอยากอยู่เบิดปีใช่ไหมเฮ็ดดีมือเดียวเนี่ยบานมันเห็นจ้าเพิ่นมีกล่องวงจรเพิ่นบอกแล้วเพิ่นจวดแล้ว คุณนี้นะคุณตั๋วต้มนะคุณรักเงินนะ คุณนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะสีนาจริงๆอันนี้พูดจริงๆแต่ว่าทำได้ก็ดีแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเรามันต้อง balance ชีวิตความพอดีมันอยู่ที่ตัวเราเอง